สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวโอเดนย่าสแตนดี้อะคริลิกชินจัง X Mask Rider นั่นเอง สำหรับเจ้ากล่องนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่กล่องละ 39 บาทนะครับผมซึ่งมีจำหน่ายเฉพาะ 7-Eleven เท่านั้นนะครับในคลิปนี้ผมก็จัดมาทั้งหมด 4 กล่องนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวของ Standee Acrylic 1 ชิ้นนะครับพร้อมกับขนม 1 ซองนะซึ่ง Standee Acrylic เนี่ยมีให้สะสมทั้งหมด 16 แบบนะครับแถมความพิเศษของชุดนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แบบสุ่มด้วยนะคือถ้าได้แบบไหนเขาจะติ๊กถูกไว้ด้านหลังให้เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวซ้ำเลยนะ โอเคนั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูกันทีละกล่องเลยนะครับ มาครับผมสำหรับรายละเอียดของกล่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ กล่องก็จะมาเป็นแบบสไตล์ comic เลยนะครับกล่องนี้ก็จะมีแบบเหล่าตัวละครที่สวมชุดของมาสค์ไรเดอร์และกิกกี้อยู่นะครับ น่ารักมากนะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นรายละเอียดทางโภชนาการต่างๆนะครับผม ด้านบนเป็นโลโก้ชินจัง X Mask Rider มีโลโก้ไทก้าด้วย แล้วก็ด้านล่างเป็นคำว่า Standee Acrylic นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบทั้งหมดในชุดนี้นะครับผมนี่เขาจะติ๊กถูกมาให้นะครับว่ากล่องนี้เราได้แบบที่1นะครับ นี่ก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลย ชึบพอแกะกล่องออกมาแล้วนะครับผมก็จะได้ตัวของซองขนม1ซองนะครับแล้วก็ Standee Acrylic 1ชิ้นนะครับผมมาแกะดูกันเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแบบที่1นะครับผมเป็นตัวของชินจังนะครับที่ใส่ชุดของ Mask Rider หมายเลข1นะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีแผ่นฟิล์มติดมาด้วยนะครับแล้วก็ต้องลอกออกนะครับผมเพื่อแบบความสวยงามขั้นสุดของ Standee นะครับ ตอนนี้แล้วก็ลอกฟิล์มออกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเริ่มประกอบกันเลยวิธีประกอบก็ง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ยตัวฐานมันก็จะแบบมีช่องให้ใส่ได้พอดีนะแล้วก็เสียบลงไปได้เลยแบบนี้ ชึบ เสียบตรงๆได้เลยนะครับเท่านี้ก็เป็นการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยชินจังมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1นะครับโอ้โหอย่างเท่เลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail กันดีกว่า นี่โอ้โหคือแบบตัว standee นี่บอกเลยว่าคุณภาพมากๆนะครับผมมีความหนาใช้ได้เลยนะครับ สกรีนมาก็ดีเลยนะครับผมเนี่ยคมชัดนะครับผมเส้นคมกริบนะครับโอ้โห สวยงามมากๆก็เป็นแบบชินจังนะครับกำลังแบบทำท่าแปลงร่างของมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1เลยนะเท่ครับเท่มาดูกล่องที่2กันต่อนะครับสำหรับรายละเอียดของ detail กล่องเนี่ยก็มาเป็นสไตล์ comic เหมือนกันนะครับผมนี่แต่ว่าตัวละครหน้ากล่องก็จะเปลี่ยนไปนะครับนี่ก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าน่ารักมากนะครับนี่เลยแล้วก็ด้านข้างก็เหมือนเดิมครับรายละเอียดทางโภชนาการ ด้านบนก็เหมือนเดิม นี่แค่แบบเปลี่ยนธีมสีกล่องเป็นสีฟ้านะครับจากสีแดงนี่เลยด้านหลังก็เป็นแบบทั้งหมดเหมือนกันนะครับอันนี้แล้วก็ได้เป็นแบบที่10มานะครับผมเป็นตัวของเนเน่จังนั่นเองนะครับมานั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะมาดูของด้านในกันเลย ชึบนี่เลยได้มาแล้วนะครับผมซองขนม1ซองกับ standee 1ชิ้นนะครับมาแกะดูกันเลยนะครับผม มาครับแล้วก็แกะจากซองแล้วก็แกะฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนเน่จังก็จะมาในชุดของ Mask Rider C Cross นะครับผมมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับประกอบก็เหมือนเดิมเลยครับ นี่ฐานก็จะเหมือนกันทุกตัวนะแต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องเนเน่จังนั่นเองนะครับอู้หูบอกเลยว่า น่ารักมากนะครับผมนี่ Mask Rider C Cross นะครับ แบบโอ้โหน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นะครับนี่ โอ้เท่เลยทั้งเท่ทั้งน่ารักนะครับสำหรับเนเน่จังในชุด Mask Rider C Cross กล่องต่อมานะครับผมก็จะเป็นธีมกล่องสีเขียวแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะมาแบบเหมือน comic เหมือนเดิมนะครับนี่เลยตัวละครก็เปลี่ยนไปตามนี้นะครับ สวยงามมากๆแต่ว่าตัวละครด้านหน้ามันไม่ได้เกี่ยวกับแบบด้านหลังนะ <laughs> คือแบบด้านหลังมันก็ มีให้เท่านี้เหมือนเดิมนะครับผมนี่16 แบบเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เราได้เป็นแบบที่ 11 มานะครับเป็น Mask Rider Black นั่นเอง ด้านบนตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่งสังเกตนะครับด้านล่างตรงนี้แบบแต่ละกล่องมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะ ก็สวยทุกกล่องนะครับบอกเลย โอเคนั่นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลย นี่ได้มาแล้วนะครับผมขนม1ซองกับ standee 1ตัวนะครับแล้วเราก็มาแกะกันเลย มาครับแล้วก็แกะฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชินจังในชุด Mask Rider Black นะครับผมฐานก็มาเป็นสีส้มนะ นี่ประกอบเลยนะครับเรียบร้อยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างเท่นะครับมาแบบพร้อมกับท่า pose ประจำตัวของ Mask Rider Black นะ นี่โอ้โหแบบชุดเท่มากนะครับผมชินจังชุด Mask Rider Black เนี่ย แหม เท่จริงนะครับบอกเลย สวยครับสวยมาถึงกล่องสุดท้ายกันแล้วนะครับผมซึ่งกล่องที่ผมเห็นเนี่ยมันก็มีทั้งหมด4แบบนะครับก็เลยจัดมา4กล่องนะครับผม สำหรับกล่องนี้ก็มาในธีมสีเหลืองนะครับนี่เลยรายละเอียด detail ก็เหมือนเดิมครับนี่ รายละเอียดเป็นอย่างนี้นะครับด้านล่างก็เป็นอย่างนี้สวยมากนะครับผม แล้วก็ด้านหลังก็เป็น16แบบเหมือนเดิมนะครับในชุดนี้เราได้เป็น แบบนี้มาเลยนะครับเนี่ยแบบที่15นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าแบบเกือบสุดท้ายนะครับเป็นมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1นะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลย ชุบนี้ได้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ไปเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ มาครับแกะฟิล์มเรียบร้อยแล้วก็มาประกอบกันเลยนะครับผมตัวนี้ก็มาเป็นฐานสีน้ำเงินนะครับ มาใส่เข้าไปเลยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับชินจังในชุดมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1นะครับโอ้โหบอกเลยว่าสีชุดเนี้ยเท่มากนะครับเป็นแบบสีชุดแรกๆของมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1นะมันก็จะไม่ใช่สีเขียวนะครับเนี่ยมาเป็นแบบสีฟ้าๆแบบนี้ ซึ่งในกล่องเขาเขียนไว้ว่าเป็นซากุระ type นะครับ นี่เลย ก็สวยงามนะครับเนี่ยแบบตาเรืองแสงด้วยเนี่ยแบบไฟกำลังสาดออกมาเลยนะครับโอ้โหเท่มากชุดนี้ สวยครับสวยเดี๋ยวลองเทียบกับแบบที่1ให้ดูนะครับนี่เลยความแตกต่างนะครับของ2ชุดนี้นะก็เป็นมาสค์ไรเดอร์หมายเลข1เหมือนกันนะครับแต่สีชุดคนละแบบ โดยส่วนตัวผมแบบผมชอบสีฟ้านะแบบมันดูคลาสสิกแล้วก็สวยดีนะครับแต่แบบสีเขียวมันก็ดูปกติดีนะครับผมโดยรวมก็สวยทั้งคู่นะดีครับดีครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวโอเดนย่าสแตนดี้อะคริลิกชินจัง X Mask Rider นะครับโดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะคือแบบดีไซน์แต่ละตัวมันน่ารักจริงๆนะครับแบบเป็นชินจังสวมชุดมาสค์ไรเดอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีแค่ชินจังด้วยนะครับมาพร้อมกับผองเพื่อนของชินจังด้วยบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนคลับมาสค์ไรเดอร์และแฟนคลับชินจังเนี่ยต้องสะสมให้ครบทุกแบบเลยนะครับเพราะว่ามันก็เก็บครบได้ไม่ยากนะมีแค่16แบบเท่านั้นเองนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็รีบไปตามกันได้เลยนะครับที่ 7-Eleven นะครับผมสินค้าผลิตมาแบบจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นรีบไปตามก่อนของจะหมดนะครับผมโอเคครับแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย